รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับอีทโปงลาง
แค่ออกมาทอดเกือบไปนอนร้านเรา ออกมาจิบเบาเกือบไปเข้าโรงพยาบาลย้อน
คือพ่อกับแม่เนี่ยเป็นหมอลำครับ
อ่า
พ่อเนี่ยเป็นพระเอกนะหมอลำแม่เป็นนางเอก
ช่วงสุดๆของเรามันกี่ปีนะ
ประมาณสิบปีฮะ
แทบทุกวันเลยเดินสายเลยไหม
ใช่ครับช่วงเที่ยงบ่ายและเย็นสามงานแล้วก็ค่ำอีกและดึกอีกได้ห้างานนะพี่สมัยก่อน
แต่นี่ไปทำเพลงเกาหลีนี่คือหมายถึงยังไงไปเป็นศิลปินด้วยเหรอหรือไงฮะ
เป็นศิลปินด้วยนะพี่
เหรอเหรอที่เกาหลีเลยเหรอ
ค่ายดังเลยนะ
เหรอ
ลงทุนเลยห้าแสนเลย 只是跟上忙美暗米属倾动海嘅，อันจะบักกะเดยจำไปเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาหลีมีกระดือยกระดือย
จำได้นิดหน่อยพี่
แล้วเป็นไงผลตอบรับ
ก็เพลงก็ยังอยู่กับผมอยู่ตอนนี้ ยังไม่ได้ออก
พูดถึงนะอีทำ